รูปทรงแล้วก็ดีไซน์ทุกคนดูดิเห็นปะมีความสวยงามมากเลยจริงๆนะ ต้องบอกว่ารูปทรงที่ออกมาเนี่ยไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะสำหรับตัวเทอร่าคันนี้ และนี่เห็นปะกระจกข้าง มีติ่งออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้แน่นอนคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้ว แม้กระทั่งที่เป็นตัวยังไม่ใช่ท็อปสุด ยังไม่ใช่ โฟร์ wheel ก็มีให้ แม้กระทั่งคันนี้นะไม่ใช่ตัว โฟร์ wheel เขาก็ยังมีในส่วนของตัวทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ แล้วก็ทั้งตัวเตือนออกนอกเลนให้เรียบร้อย เห็นปะ กล้องหลังค่ะทุกคนค่ะว่าจะบอกว่ากล้องหลังตรงนี้นะมันติดตั้งมาให้ตั้งแต่โชว์รูมเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะ คือมันมีไม่กี่แบรนด์นะ ไม่กี่รุ่นด้วยซ้ำนะในบ้านเราที่จะมีกล้องหลังให้ตั้งแต่กระจกมองหลังเลยนะ กระจกมองหลังเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กระจกที่ใช้มองด้านหลัง แต่มันยังสามารถบันทึกภาพด้านหลังได้ หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ได้คันนี้ไปเนี่ยคุณไม่ต้องไปติดแล้วนะกล้องหน้าหลังคุณติดกล้องหน้าอย่างเดียวเพราะว่ากล้องหลังเขามีให้แล้วสำหรับบริเวณคอนโซลกลางค่ะนะคะก็เป็นเครื่องเสียงของ Kenwood นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับ รีโมทให้แบบนี้นะทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวดูนะ เวลาโบกดตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนดูนะโบกดปุ๊บ นี่เดี๋ยวโบกดอีกอีกข้างหนึ่งให้ดูดูนะคะ นี่ทุกคนมันพับให้แบบนี้เลย แล้วก็ให้ตากล้องซูมเข้าไปด้านหลังเห็นปะก็คือแบบขึ้นนั่งได้สบายๆ อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเขาใส่ใจผู้บริโภคจริงๆอ่ะมันคือการตอบโจทย์ปัญหาสำหรับคนที่ใช้งาน พี พี วี จริงๆเลยนะ
pcccar รถสวย ไลน์แอท แอท pcccar
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่นี่ที่เดิมค่ะนะช่องรถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนค่ะวันนี้นะคะโบมีรถยนต์เจ็ดที่นั่งค่ะที่อยากจะมาแนะนำต้องบอกว่าเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะโบให้ขึ้นชื่อในเรื่องของสมรรถนะนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของการออปชั่นในเรื่องของประสิทธิภาพที่จะได้จากรถคันนี้รับประกันว่าคุ้มแน่นอน วันนี้ถ้าคุณอยากได้เจ็ดที่นั่งสักหนึ่งคันนะคะ อยากจะได้ทั้งตอบโจทย์ที่ในเรื่องของราคาที่คันนี้เนี่ยออกห้างจ่ายแน่นอนหนึ่งล้านสี่แสนบาท ในเรื่องของสมรรถนะช่วงล่างที่ค่อนข้างมั่นใจว่าดีกว่าแบรนด์ตลาดด้วยซ้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะคุณยังได้ในเรื่องของโปรโมชั่นสำหรับที่คนดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะ เพราะคันนี้นะผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่สำคัญออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และยังสามารถทำโปรผ่อนอีกทีปีหน้าได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พวกพาทุกคนนำมาอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะสำหรับตัว NISSAN TERRA สองจุดสาม VL ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคือ Terra คือ เจ็ด ที่นั่งนะทุกคนนะ หลายคนเนี่ยจะคุ้นชินกับในส่วนของแบรนด์นิสสันในเรื่องของรถที่เป็นรถกระบะ หลายคนจะไม่ค่อยได้สัมผัส แล้วก็จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าตานะสำหรับเจ้าตัว เจ็ด ที่นั่งหรือว่า พี พี วี ของแบรนด์ค่ายนิสสันนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่กับบ้านเรามานานพอสมควรนะทุกคนนะ แล้วก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่มองว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะการใช้งานอะไรต่างๆ ถือว่าถึกทนนานมากๆอีกเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้ตัวนี้เป็นตัว Terra สองจุดสาม VL ยังไม่ใช่ตัวขับสี่เผื่อใครที่บอกว่าน้องโบพี่ไม่ได้อยากได้รถขับสี่มากเพราะว่าขับสี่เนี่ยต้องดูแลทั้งทั้งในเรื่องของอะไหล่ maintenance การดูแลหลากหลายขั้นตอนพี่แค่ต้องการรถเจ็ดที่นั่งที่คุ้มค่ากับเงินที่พี่จ่ายไปในแต่ละเดือน แล้วก็คงทนคุ้มค่าในการซื้อราคาห่างจากป้ายแดงกว่าครึ่งล้าน วันนี้เทอร่าคันนี้ค่ะทุกคนค่ะรูปลักษณ์ รูปทรงแล้วก็ดีไซน์ทุกคนดูดิเห็นปะมีความสวยงามมากเลยจริงๆนะ ต้องบอกว่ารูปทรงที่ออกมาเนี่ยไม่น้อยหน้าใครเลยนะสำหรับตัวเทอร่าคันนี้ และนี่เห็นปะกระจกข้าง มีติ่งออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้แน่นอนคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้ว แม้กระทั่งที่เป็นตัวยังไม่ใช่ท็อปสุด ยังไม่ใช่ โฟร์ wheel ก็มีให้ มีเตือนออกนอกเลนนี่ค่ะ อยู่ที่กระจกข้างทุกคนจะเห็นเลยเห็นปะเห็นปะแม้กระทั่งคันนี้นะไม่ใช่ตัว โฟร์ wheel เขาก็ยังมีในส่วนของตัวทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ แล้วก็ทั้งตัวเตือนออกนอกเลนให้เรียบร้อยทุกคนดูดิ body คือสวยเอาจริงๆนะใครที่แบบอยากได้รถเจ็ดที่นั่งจริงๆอ่ะโบมองว่า รูปลักษณ์รูปทรงแล้วก็ดีไซน์เทอร่าเนี่ยนะคะไม่ได้น้อยหน้าไปกว่า แบรนด์อื่นๆในบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี่เลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ เป็นตัว VL เครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี นี่ เห็นปะ กล้องหลังค่ะทุกคนค่ะโบจะบอกว่ากล้องหลังตรงนี้นะมันติดตั้งมาให้ตั้งแต่โชว์รูมเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะ คือมันมีไม่กี่แบรนด์นะ ไม่กี่รุ่นด้วยซ้ำนะในบ้านเราที่จะมีกล้องหลังให้ตั้งแต่กระจกมองหลังเลยนะ กระจกมองหลังเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กระจกที่ใช้มองด้านหลัง แต่มันยังสามารถบันทึกภาพด้านหลังได้ หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ได้คันนี้ไปเนี่ยคุณไม่ต้องไปติดแล้วนะกล้องหน้าหลังคุณติดกล้องหน้าอย่างเดียวเพราะว่ากล้องหลังเขามีให้แล้ว เป็นกระจกมองหลังก็ได้ เป็นกล้องบันทึกด้านหลังก็ได้ค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับ พี พี วี คันนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนที่โบแจ้งไปราคาป้ายแดงล้านสี่แสนบาท แต่ที่สำคัญวันนี้มาซื้อมือสองราคาหายไปกว่าครึ่งล้าน แต่ทุกคนได้ในส่วนของสมรรถนะแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ออปชั่นช่วงล่างและที่สำคัญเนี่ยได้คุณประโยชน์แบบเยอะมากเลยสำหรับรถคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนเข้าไปดูที่บริเวณด้านในเทอร่าคันนี้กันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าข้างในเนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเหมือนกันนะสำหรับโดยส่วนตัวโบที่ขายในส่วนของตัวรถเจ็ดที่นั่งมาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตลาดหลักๆหลายๆแบรนด์ก็ยังไม่ได้เจอคันไหนที่รู้สึกว่าวันนี้คุ้มค่าที่จะจ่ายเงินสำหรับค่าผ่อนค่างวดนะคะได้คุ้มเท่าคันนี้เลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะและนี่นะคะทุกคนค่ะก็คือภายในของเจ้า NISSAN TERRA ทุกคนโบจะบอกแบบนี้นะอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าในบรรดา พี พี วี ที่โบขายไปหรือเคยสัมผัสเคยจับเคยเล่นออปชั่นเคยเรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะมาแนะนำลูกค้าเนี่ยจริงๆมันก็มีหลายแบรนด์นะทั้งในแบรนด์ตลาดบ้านเราอันนี้ในมุมมองที่คนที่จะใช้เลยนะคะไม่ต้องลงลึกไปแบบโอ้โหมันมีระบบนู่นนั่นนี่เอาแค่ความคุ้มค่าของรถคันนี้ที่ได้มาว่าเวลาที่เราใช้แบบคนทั่วไปเนี่ยไม่ได้มานั่งจับสกอร์อะไรมากมายเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะข้างในทุกคนค่ะก็ให้ความกว้างขวางแล้วก็ความยาวสิ่งที่เข้ามาตัวนี้นะคะไฟหน้าปรับสูงต่ำระบบการลื่นไถลมีให้เรียบร้อยเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสามร้อย ซีซีนะคะมี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็รับสายโทรศัพท์อะไรได้นะคะในพวงมาลัยเป็น multifunction คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยสาม กิโลเมตรนะคะก็รถปี สองพันสิบเก้า เหมือนที่โบบอกไปรถ พี วี เจ็ดที่นั่งเนี่ยเวลาเลขมงเลขไมล์อะไรแบบนี้ค่ะมันก็อาจจะไม่ได้ดูน้อยนิดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรารับประกันไมล์แท้ให้ทุกคันนะคะแล้วก็มี warranty เครื่องยนต์เกียร์เบรกนะคะต่อที่ศูนย์นิสสันให้ด้วยสูงสุดถึงสองปีสำหรับที่ดูที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะกุญแจเป็น keyless push start แล้วนี่ทุกคนที่โบแจ้งไปเมื่อกี้เห็นปะรถปกติเนี่ยกล้องหลังมันก็เป็นกล้องมองหลังธรรมดาแต่อันนี้เขาคือกล้องบันทึกภาพด้านหลังด้วยนะคะคือมันจะบันทึกภาพหน้าหลังเวลาเราขับขี่มันช่วยอะไรบ้างสำหรับโบโบก็บอกว่าสมมติมีเหตุการอะไรต่างๆที่เราต้องบันทึกด้านหลังนะไม่ว่าใครเป็นคนชนเราเอ่ยอะไรเอ่ยหรืออะไรยังไงมันเก็บในส่วนของรายละเอียดได้ดีนะใครได้คันนี้ไปก็แค่ซื้อกล้องหน้าติดไปได้เลยนะคะทุกคนมันก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังมาให้เรียบร้อยสำหรับบริเวณคอนโซลกลางค่ะนะคะก็เป็นเครื่องเสียงของ Kenwood นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับ รีโมทให้แบบนี้นะทุกคนนะอันนี้มีทีวีจอกลางด้วยนะคะก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่มีลูกเล็กด้วยเพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวจริงๆเนาะหน้าจอก็เป็น touch screen เรียบร้อยแอร์แยก dual ซ้ายขวาอิสระให้นะคะแล้วก็มีตัว ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะให้มาครบคันเหมือนกันนะทุกคนนะดูดิเห็นปะก็อันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะนี่สิ่งที่โบรู้สึกว่าคันนี้มันให้อะไรที่รู้สึกว้าวเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยเจอใน พี พี วี ที่เป็นรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันโฉมเดียวกันปีเดียวกันนะคะถ้าจะเทียบกับ พี พี วี หลายๆแบรนด์เนาะนี่เลยทุกคนปกติเนี่ยเจ็ดที่นั่งเนี่ยสิ่งที่รู้สึกลำบากใจมากๆเวลาคนซื้อรถคันนี้นะก็คือบริเวณห้องผู้โดยสารตอนกลางถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราขับไปเราจะไปรับลูกเราจะไปพาทุกคนในครอบครัวไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าคนขับไม่ลงจากรถไปเปิดเบาะหลังเนี่ยเบาะบริเวณตอนกลางเนี่ยทุกคนมันก็จะเปิดยากลำบากใช่ไหมเพราะว่าเป็นรถคนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าเปิดยังไงปิดยังไงอันนี้มีอันนี้ให้ทุกคนเดี๋ยวดูนะเวลาโบกดตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนดูนะโบกดปุ๊บ นี่เดี๋ยวโบกดอีกอีกข้างหนึ่งให้ดูดูนะคะ นี่ทุกคนมันพับให้แบบนี้เลยแล้วก็ให้ตากล้องซูมเข้าไปด้านหลังเห็นปะก็คือแบบขึ้นนั่งได้สบายๆพอคนข้างหลังนั่งปุ๊บคนเราก็แค่เอาเบาะลงไปพิงเหมือนเดิมแค่นี้เองอะคือแบบ อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเขาใส่ใจผู้บริโภคจริงๆอะมันคือการตอบโจทย์ปัญหาสำหรับคนที่ใช้งาน พี พี วี จริงๆเลยนะเพราะว่าหลายๆคนเวลานั่งเจ็ดที่นั่งเนี่ยสิ่งที่ลำบากลำบนมากที่สุดก็คือการขึ้นลงของผู้โดยสารแถวหลังสุดนั่นเองทุกคนถือว่าแบบตอบโจทย์นะแล้วก็ค่อนข้างใส่ใจผู้บริโภคที่จะได้รถไปใช้งานจริงๆค่ะทุกคนคันนี้โบบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับออปชั่นเอ่ยอะไรเอ่ยที่ได้มาแล้วก็นี่นะทีวีตอนกลางก็มีให้เรียบร้อยค่ะตอบโจทย์แล้วนะคะสำหรับใครที่มีทั้งลูกเล็กเอ่ยมีทั้งผู้ยงผู้ใหญ่ถือว่าครบครันเหมือนกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องเครื่องกันสำหรับตัวตัวเทอร่าคันนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงโปรโมชั่นท้ายคลิปเหมือนที่บอกไปนะคันนี้ย้ำอีกรอบนะรับรถภายในเดือนนี้มีทั้ง warranty เครื่องยนต์เกียร์เบรกให้สองปี นะคะเต็มๆเลยที่ศูนย์บริการนิสสันหรือนะคะมีให้นะคะในส่วนของตัวโปรโมชั่นผ่อนอีกทีปีหน้าก็ทำได้เหมือนกันไปดูบริเวณหน้ารถกันเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจนี่คือหน้าตาเครื่องยนต์นะคะของเจ้าตัว NISSAN TERRA สองจุดสาม VL ค่ะก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะขนาด สองพันสามร้อย ซีซีก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับเครื่องยนต์นะที่มีมาให้ในรถที่เป็นเจ็ดที่นั่งปัจจุบันนี้นะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญใครที่สนใจคันนี้อยากได้เจ็ดที่นั่งคันนี้ชอบคันนี้แต่อยู่ต่างจังหวัดไม่มั่นใจขอดูรถอีกสักหน่อยทำยังไงดีค่ะทักมาหาเราได้เลยนะคะเรามีไฟล์ warranty ตรวจสภาพรถยนต์นะคะรอบคันเลยนะคะจาก Pro Inspection จากผู้เชี่ยวชาญที่เราจ้างมาตรวจสภาพที่เต็นท์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ถูกผ่านมือผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรารับประกันนะคะว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยตั้งแต่สัญญาจองนะคะและพิเศษค่ะสำหรับโปรโมชั่นคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะโปรโมชั่นต่อแรกเลยค่ะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกนานสูงสุดถึงสองปีเต็มที่ศูนย์บริการนิสสันนะคะทุกคนค่ะและโปรโมชั่นต่อที่สองสำหรับใครที่รู้สึกว่าวันนี้อยากได้รถครอบครัวแต่ใกล้จะปีใหม่แล้วต้องเตรียมเดินทางไปเที่ยวปีใหม่พาคนที่คุณรักไปเที่ยวไม่อยากจะผ่อนในตอนนี้ทำยังไงค่ะรับสิทธิพิเศษไปเลยค่ะทุกคนค่ะผ่อนอีกทีหนึ่งปีหน้ามกราคมสองพันห้า หกสิบเจ็ด ค่ะ และโปรโมชั่นต่อที่ สาม ค่ะทุกคนค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ NISSAN TERRA คันนี้นะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะวันนี้โบจัดโปรโมชั่นให้ครบทุกมิติแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยากผ่อนถูก คุณจะอยากผ่อนปีหน้าค่อยผ่อนนะคะ หรือว่าคุณจะอยากได้การรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกทุกมิติวันนี้คันนี้มีให้คุณครบทุกมิติแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เจ็ดที่นั่ง อยากพาครอบครัวไปเที่ยวหรือหาเทอร่าอยู่ รับประกันเลยว่าซื้อคันนี้คุ้มครองทุกมิติที่คุณกังวลแน่นอนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้าเทอร่าคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ